ตอนนี้ให้บ่าวแม็กไปซื้อเกือบเองนะพี่น้องเนาะมันสิได้หยังมาครับเบิ่งเด้อ ได้เกือบตัวใดมาเกือบก็ขาดๆย่างเข้าไปโอ้ย เบิ่งครับ ได้แล้วได้มาแล้วเอาดิ เบิ่งเกือบมันเด้อ <laughs> เกือบเบิ่งเกือบเอาเบิ่งเกือบ ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวซื้อเกือบมาครับจะได้เกือบหยังเนาะบ่เลยเนาะ เบิ่งเกือบค้างนั่นขาดแล้วเกือบที่จะไปบ่ได้ <laughs> พือบับพือบับ <laughs> ได้หยัง ได้หยังมา ใส่เกือบอ่ะใส่ได้อยู่ติ
ได้
เอาแบบไปปิดบ่ <laughs> ตอนนี้นะมันก็ได้เอาตัวนี้มึงดูเพิ่นบ่ถามบ่
บ่เพิ่นบ่เห็น
เอามึงดู <laughs> ได้เกินคุ้มขนาด โอ้เกินคุ้มขนาดเลย